ก่อนอื่นต้องเข้าใจความเป็นมาแล้วก็วิธีทำเขาก่อน
ครับ
นะครับ คือหนึ่งต้องยอมรับว่า บ้านเราตอนนี้เนี่ย คนจนในเมืองนี่อัตราเพิ่มขึ้นทุกวัน ทั้งเมืองใหญ่เมืองเล็ก
ครับ
ทีนี้ก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่ โดยส่วนตัวผมก็ชื่นชมนะรัฐบาล ท่านนายกทักษิณที่หยิบปัญหานี้มาแก้ไข ตอนนี้สิ่งที่ท่านนำเสนอเนี่ยจะถูกหรือผิดเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
การช่วยเรื่องที่อยู่อาศัยกับผู้มีรายได้น้อยเนี่ย ท่านไปดูงานที่รัสเซียเห็นเขาทำ สามารถให้คนจนเนี่ย มีที่ดินแล้วก็มีบ้านอยู่ได้จะเป็นแฟลตจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านชุดอะไรก็แล้วแต่ ท่านก็กลับมาแล้วก็มาผลักดันนโยบาย ว่าในบรรดาคนจนในเมือง ซึ่งเขาประเมินไว้ว่า1 ล้านครอบครัวเนี่ย ทุกจังหวัดทั้งหมด ในสุดก็ตั้งเป้าว่า รัฐบาลเนี่ยจะหาทางจัดการให้เกิด บ้านเอื้ออาทรขึ้นมา จำนวน 600,000 หน่วย
ครับ ทั่วประเทศ
ครับผม 600,000 หน่วยเนี่ยท่านตั้งหลักจะทำใน5 ปี ปีละ 120,000 นะฮะ แล้วก็ จะมีวงเงินที่ใช้สำหรับ การจัดซื้อจัดจ้างให้สำเร็จเนี่ย สำหรับพวกผู้รับเหมาอะไรทั้งหลายเนี่ย หลังละหน่วยละ 420,000
ครับ
เราจะเอาขายหน่วยละไม่เกิน 420,000 แล้วก็จะขายให้ชาวบ้าน คนจนเนี่ยผ่อน
ครับ
390,000 ตอนนี้ท่านก็กำหนดคนจนก็คือผู้มีรายได้เดือนละไม่เกิน 15,000
ต่อเดือนครับ
นะฮะ แล้วก็การผ่อนเนี่ยท่านให้ผ่อน30 ปี ประเมินตอนเริ่มต้นเนี่ยกะว่าจะผ่อนเดือนละ 1,500 แต่ตอนนี้ 2,400 แล้ว
ครับ
นะฮะเอาละ
ตอนนี้ 2,400 ละ
ฮะ
ครับ
แล้วก็ ผ่อน30 ปี
ครับ
แต่ถ้าอย่างผมนี่แก่หน่อยอาจจะ20 ปี เพราะอาจจะตายไวก็แล้วแต่ครับ <laughs> ทีนี้ เอาละ จะมีงบส่วนหนึ่งเนี่ยรัฐจะอุดหนุนให้ นะครับที่เหลือเนี่ยไปกู้ เท่าที่ทราบจะอุดหนุนให้หลังละ 80,000 ที่เหลือก็ไปกู้แบงก์มา ทีนี้วิธีคิดวิธีทำเนี่ย <coughs> ก็ ดูภาพตัวอักษรบนนี่นะครับคุณอาครับ คือ วิธีคิดวิธีทำของท่านเนี่ย คุณอาซูมภาพตรงนี้ คือการที่จะให้การเคหะบอกคุณจงเป็น นักจัดสรรบ้านเถิด สิ่งแรกที่การเคหะจะต้องทำก็คือ จะต้องได้ที่ดินที่เหมาะสม นะฮะ ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย
ครับที่ไหนก็ได้
ครับผม
ครับ ได้ที่ดินที่เหมาะสม
ฮะที่น้ำไฟถนนเข้าถึง
ครับ
เสร็จแล้วก็จะมีความหนาแน่น ว่าแปลงนี้ ถ้าทำเป็นบ้านเดี่ยวจะได้กี่หน่วยถ้าทำเป็นคอนโดได้กี่หน่วยเอานี้เราสมมติว่าแปลงนี้ ยัดบ้านลงไปได้1,000 หน่วย นะฮะ
ครับ
เอาละ พอได้ที่ดินพับแล้วคำนวณแล้วได้1,000 หน่วย ผัง เสร็จแล้วก็จะมา คือเราจะสร้างบ้านโดยไม่รู้จะมีคนอยู่หรือ เขาก็จะให้มีกระบวนการการตลาด หาผู้จองให้ได้ 200% คือ2 เท่าของ1,000 หน่วย ซึ่งในที่นี้ก็คือ 2,000 คน
ครับ
เอาละได้ที่ดินได้ลูกค้าแล้วจะลงมือก่อสร้าง พอตอนลงมือก่อสร้างเนี่ยก็จะเอาชื่อ 2,000 คนเนี่ยที่จองไว้เนี่ย
อืม
มาจับสลาก มีผู้โชคดี1,000 คน
ครับ
อีก1,000ก็รอโครงการต่อไป1,000 คนเนี่ยก็จะผ่อนดาวไป เดือนละ300แล้วก็ลุ้นให้บ้านเสร็จ ลุ้น สมมติว่าแล้วเสร็จ นะฮะพอแล้วเสร็จปั๊บเนี่ย1,000 คนซึ่งตอนนี้กลายเป็นผู้ทำสัญญาจะซื้อแล้ว การเคหะก็จะเอา1,000 คนเนี่ยไปให้ธนาคารแล้วตรวจเครดิต
อืม
ว่าเครดิต ใครติด ATM ก็จะตัดออก ทั้ง1,000 คนเนี่ยเครดิตโอเค ก็จะเกิดการขาย คือ ถูกคนเหล่านี้
ครับ
แล้วก็ไอ้สิทธิที่จะเรียกเก็บ ค่าบ้านเนี่ย พวกนี้เป็นลูกหนี้การเคหะใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนี้ไปขายให้แบงค์
อ่า
แล้วการเคหะก็จะเอาเงินคืนมาจากแบงค์ มาใช้หนี้ที่เคย
อืม
ไปตลอด30 ปีกับธนาคาร
ครับ
นี่คือวิธีคิด ของเขา การด้วยวิธีนี้
อืม
นะฮะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า ดูตรงนี้แล้วกัน
ครับ
ในระยะแรก มันเป็นระยะที่เรียกว่าเป็นระยะจ้างเหมาก่อสร้าง ที่หาที่ดินเอง
อืม
หรือไปเอา หรือซื้อเอง
ครับ
นั้นการเคหะจะรับผิดชอบในการจัดหาที่ดิน ออกแบบ หาผู้จอง
ครับ
แล้วก็ให้เอกชนเนี่ยมารับเหมาก่อสร้าง
ครับ
เท่านั้น ระยะนี้เนี่ย เอกชนเขาจะมีโอกาสหากำไรเฉพาะค่าก่อสร้าง ต้องเรียนนำตรงว่าลำบาก เพราะแบบมันจำกัดจำเขี่ยมากกำไรน้อยแล้ววัสดุสูงตลอด
ส่วนต่างไม่มาก
ฮะต้องอาศัยการทำ โอเค ทีนี้ก็มาปรากฏว่า ทางฝ่ายรัฐมนตรีและรัฐบาลเนี่ยก็บอกถ้าไม่ช้าอย่างนี้ไม่คืบหน้าเนี่ย นะครับเมื่อผู้รับเหมาเขาแหยง เปลี่ยนวิธีทำ มาเรียกว่าอันนี้เรียกว่า เฉพาะโครงการ turnkey คือหมายความว่าการเคหะไม่ต้องทำอะไร เอาทั้งหมด แล้วพอเสร็จพับก็เหมือน ปุ้งวิ่งเลย เพราะระยะนี้คือหมายความว่า ก็ดี
ครับ
งานออกแบบก็ดี ลูกค้าก็ดี งานก่อสร้างก็ดีเหมาให้ เอกชนไปเลย มาที่ไหนก็ได้
ครับ
ผมไม่หาละ ที่ดินนี้ พอลูกค้ามา2 เท่า โอเคดู ก่อสร้างได้เอาเงินล่วงหน้าไป ตกลงจะขายผม ก็จะมาคำนวณกัน บอกเอ๊ะคุณซื้อที่ดินมาเท่านี้จริงๆมันถูกกว่านี้นะผมไม่ซื้อผมซื้อหน่วยละ400,000ตกลงไหม ก็ยังมี
อันนี้ไม่เกิน 420,000
ครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสังเกตที่เราตรวจพบเนี่ยในช่วงที่การเคหะหาที่ดินเองเนี่ย จะเห็นว่า ทำเลใช้ได้ แถวคลองสอง นะฮะ ต้นทุนก็ แต่พอบอก เนี่ย จากคลองสองไปมันคลองห้า เริ่มไปอยู่ไกลแล้ว
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวแพงขึ้น ซึ่งอันนี้แสดงว่าส่วนต่างเนี่ยมันมาจากในหน้าค่าที่ดินแล้ว
เข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการตรงนี้
ฮะมันจะมีละ กำไรที่ เพราะฉะนั้นถ้าเติมเป็น ที่ดินถูกๆเพื่อจะกินส่วนต่างตรงนี้ให้ได้ คือความพยายาม แต่การเคหะก็ยังดี
ซื้อถูกมาขายแพง
ดีก็ยังจับไต ให้หน่วย บอกเฮ้ย ใช่ไหมเนี่ยไร่ละห้าไร่ละล้าน ไร่ละ8ล้าน นะต่อรองหน่อย แต่ทีนี้ก็ทำอย่างนี้มาก็
ครับ
โครงการรุดหน้าขึ้น แต่มันคุณภาพกับ มาถึงช่วงสุดท้าย ปลาย47แล้วก็48ทั้ง